แล้วเราก็นำน้ำปลาหวานที่เราทำไว้นะคะ มาวางข้างๆกับสะเดา ช่างน่าทานเกินค่ะ สะเดาน้ำปลาหวาน เราก็ได้สะเดาน้ำปลาหวานพร้อมกับปลาดุกย่างที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนู วันนี้แม่เก๋จะมาทำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีสะเดาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาหอมแดง พริกแห้ง มะขามเปียก แล้วก็ปลาดุกค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างสะเดานะคะ เปิดน้ำล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่กระมัง แล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็นำสะเดาค่ะ ลงไปแช่ไว้นะคะ เราจะแช่ไว้สิบนาทีนะคะ เกลือช่วยล้างไข่พยาธินะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็นำหอมแดงลงไปเจียวนะคะ เจียวหอมแดงให้เหลืองก่อนนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำพริกนะคะ ลงไปทอดค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะพริก ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักใส่ชามไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราแช่น้ำเกลือครบสิบนาทีนะคะ เราก็เอาสะเดาขึ้นจากน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกสะเดานะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็นำสะเดาลงไปลวกนะคะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกแค่สามนาทีก็พอนะคะ ถ้าเราลวกนานค่ะ สะเดาจะขมนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ในน้ำเย็นเลยนะคะ พักไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ เพื่อให้สะเดานั้นมีสีเขียวและดูน่าทาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของน้ำปลาหวานนะคะ เราใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะสามช้อนนะคะ น้ำมะขามเปียกสี่ช้อนค่ะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลกับน้ำปลาจะเข้ากันจนหนืดนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะที่เราปรุงไว้ได้รสหรือยัง จะออกเปรี้ยวหวานนิดๆนะคะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะเราก็จะได้น้ำปลาหวานที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ และเราก็นำหอมแดงที่เราเจียวไว้นะคะ มาโรยกับน้ำปลาหวานที่เราทำไว้ค่ะ พร้อมกับพริกนะคะ และเราก็นำน้ำปลาหวานที่เราทำไว้นะคะมาวางข้างๆกับสะเดา ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะสะเดาน้ำปลาหวาน เราก็ได้สะเดาน้ำปลาหวานพร้อมกับปลาดุกย่างที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็ได้สะเดาน้ำปลาหวานพร้อมกับปลาดุกย่างที่หอมและน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ